สวัสดีครับผมพบกับเกมToilet Tower Defense ซึ่งแผนแรกของเราเลยก็คือ เรากะจะมาหาตัว mythic นะครับผมก็ดูฮะเพราะเรายังไม่เคยมีตัว mythic เลยนะครับผมแต่ปรากฏว่าได้ข้อมูลสำคัญมาจาก FC ครับผมก็ดูฮะว่าตัวนี้ดีพี่เราก็เลยตัดสินใจลองดูเลยก็แล้วกันครับผมตัวไหนไปดูกันเลยครับผมคนเดอ
เซ็ตหย่อเลย
โอ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวน้องชาย
นี่ นี่ไง เอ้ย
เอาเป็นว่าไหนๆก็สุ่มเจอพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะให้ตัวละครสุดเทพที่เพิ่งสุ่มได้มาเงาไหมน้อง
เออ ได้เลยพี่
โอ้โหของดีไม่ปฏิเสธนะน้องชาย
ขอบคุณครับ thank you so much แหม
พี่ให้ตัวนี้ เอ็มไม่คิดจะให้อะไรพี่เลยเหรอ
พี่จะเอาอะไรพี่จะเอาอะไร
เอ็มมีอะไรเอ็มมีอะไร
โอ้นี่เลยสุ่มได้มาเยอะเลย
โว้ย เอามาเอาหมดอะพี่เอาหมดอะมาเอามาว่ะ
ได้ตัวนี้ ที่ไม่มีหรออ่ะให้ตัวนี้
ไม่มี เอามา
โอ้โหตัวนี้มีเยอะเลย
โอ้โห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 กูตัวใครคุ้มวะเนี่ยเอาแล้วพี่ให้สองตัวนี้ก็แล้วกันนะไม่รู้ใครคุ้มมาน้องนะแต่ก็เอาไปนะเอาไป
อ่ะ ได้พี่ เราไปลง พาไปลงหนานหน่อยได้ไหมอยากให้พี่แบกอ่ะ
พี่ก็เพิ่งแพ้มาน้องพี่ก็เพิ่งแพ้มาเนี่ยตัวไหนโหดสุดเอโรไว้ตัวแรกดิตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวแรกโหดสุด
เหรอ ตัวนี้โหดสุดเหรอเองเราบอกไปซิว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่าไอตัว299 Robux ตัวแรกเนี่ยใน shop เนี่ยดี
อุ้ยดีพี่ดีดีผมก็มีดีดีพี่ดี
ใช่เหรอน้องชาย
ใช่ใช่มันไอ้นี่อยู่พี่มันเก่งมาก
มันเรียกพวกได้ไหมเนี่ย
ใช่
มันดีกว่าตัวนี้เหรอเดี๋ยวพี่ใส่ตัวแรกให้ดูนะ
มันตึงมาก
ดีกว่าตัวนี้พี่ไหมมันดีกว่าตัวแรกของพี่ไหมเองลองส่องดูพี่ดูน้อง
ๆโอ้ดีกว่าล้านเปอร์เซ็นต์พี่
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อมันจะดีกว่าได้ยังไง
โอ้พี่
มันก็ตัวเดียว
มันเสียตังค์ยังไงมันก็ตึงกว่า
โอเคได้เลยน้องชาย
มันสมอนมาตั้งเลือด250,000เลยนะ
โอ้โหเลือด250,000เลยเหรอก็เป็นอย่างที่เห็นครับผมคนดูฮะเนื่องจากว่าเราได้ข้อมูลสำคัญมาแล้วเลยเป็นจากการไปหาตัว mythic ตัวแรกของเราให้จงได้ก็กลายเป็นในส่วนของตัวนี้แทนกันละกันนะครับคนดูฮะเอาละครับผมแล้วเมื่อเราได้ข้อมูลแบบนี้มาเราจะรออะไรอยู่ล่ะครับผมคนดูฮะขออนุญาตจัดเลยกันละกันคนดูซึ่งตัวละครตัวนี้ถ้าเกิด FC ว่าดีก็แปลว่าไม่น่าจะโกหกเราครับผม299 Robux ครับผมซื้อด้วย Robux ก็อาจจะดี <laughs> อาจจะดีก็ได้ใครที่อยากได้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แต่ก็ไม่ให้หรอกนะคนดูเพราะว่าเราก็เล่นก็เล่นเหมือนกันอะมาครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเงาละ bye bye นะคุณเลอร์6ดาวได้เวลารุ่นใหญ่จะเดินแล้วตอนนี้เงานักวิทย์ไปด้วยแต่ผมยังไม่ได้ไอตัวแปลงเลยคุณดูฮะตัวแปลงเราก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันหมดกิจกรรมไปแล้วนะก็เซ็งเหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไรงั้นนะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราตัวนี้มาเล่นด้วยกันก็คือนี่ครับผมคนดู Dancing Speaker Man นะครับผมมาติ้มตัวมันค่อนข้างจะเก่ามากแล้วแต่ว่าเราเพิ่งได้มาเหมือนกันจาก FC ให้ตอนต้นคลิปนะครับผมก็ดูฮะก็ เอาไปเหมือนกันนะครับผมได้เยอะแยะมากมายเลยแกเป็นใครนี่เดินตามฉันมาอย่าบอกนะว่าแกเป็น FC ของฉันหรือเปล่า <laughs> จริงด้วยว่ะคนดูน้องชายหัวมะพร้าวของเรานะครับผมน้องชายหัวมะพร้าวของเราและลงนี่ไหมน้องชายถ้าเกิดเราเลือกกันเราอาจจะชนะก็เป็นได้นะบอกเลยเราลงกัน2คนเป็นไงน้องไปลงดูแม่อยากจะไปรีวิวตัวใหม่ด้วยไม่รู้เหมือนกันไม่ตอบกูด้วยอ่ะเอ้พวกไปลงกับฉันไหมลงสิงั้นไปกันเลยเราได้พักพวกมาเยอะมากมายเลยคนว่าเล่นด้วยมาเลยเบคอน มาเลยไปครับผมเราไปจอยตี้นี้ดีกว่าเข้ามาเร็วน้องชายเข้ามาเร็วเลย FC กูFC กูไปไหนเนี่ย FC กูเข้าไม่ได้เอาเริ่มเลย เริ่มเลยวู้ Nightmare กันเลยเหรอเอาจริงดิ เอาว่ะเขาเล่น Nightmare กันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าสุดความสามารถก็แล้วกันฉันได้ UTC มาด้วยล่ะตัวอะไรอีกวะคนดู Ultra Cameraman หรือเปล่าฉันก็เหมือนกันตัวไหนเลยบอกตัวใหม่หรือเปล่าตัวใหม่ในตู้ไหม Ultra Cameraman ไม่น่าใช่อุลตร้านะวันนี้ผมมั่วเอาเรามาลอง Cooler 7ดาวตัวใหม่ของเรากันเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นป้อมอย่างเงี้ยมันไม่เดินเหรอน้องชาย ใช้ยังไงตัวนี้มึงใช้ยังไงเอ้เราก็ดูมัน spawn ได้ไม่ได้เหรอโอ้โหสงสัยจะต้องอัพเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันคุณดูฮะตัวที่เราเพิ่งได้มาเหมือนกันครับผมเป็นระดับ Legendary Dancing Cameraman <laughs> มันเต้นด้วยเอา FC มันเต้นด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามีเงินแล้วคุณดูฮะเรามาลองอัพเพิ่มกันเพราะว่าเพิ่มจะเป็นปืนออกมาครับผมเป็นป้อมปืนยังอ้าวมาดูเต็มเลยไม่เคยเห็นเหรอป้อมปืนเนี่ยเฮ้ยก็เท่ดีนะครับผมแต่ว่ามันเดินไม่ได้จะเป็นแบบป้อมที่แบบว่าคอยคุ้มกันไว้นั่นเองครับผมก็ดูฮะและเพียงแค่ wave 7บอสก็ปรากฏตัวออกมาแล้วนั่นเองครับผมฮะไม่ใช่แค่บอสครับผมฮะในส่วนของ mutant ก็มาด้วยเช่นกันนั่นเองฮะสมแล้วที่เป็น Nightmare ครับผมความยากก็เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับผมคนดูฮะแต่ว่าการโจมตีของ Dancing Cameraman ก็คือมันเต้นแต่ว่ามันเตะนะครับคนดูฮะมันเตะมันเต้นแต่มันเตะนะครับผมไม่ใช่เพลงในการจู่โจมแต่ว่าเตะนั่นเองฮะพวกเรากำลังจะเพเดี๋ยวก่อนไก่งวงเราเพิ่งเริ่มเล่นเองจะเพแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนเอาจริงดิจริงเหรอเพิ่งจะ wave 9อยู่เลยรีบเพจังมาตั้ง50 wave ไม่ใช่เหรอหัวแตกคนดูหัวไม่รอด หัวไม่รอดคนดูงับเพิ่มได้ไหมเนี่ย แม่บางเหลือเกินคนดูป้อมปราการของเราบางเหลือเกินโอ้ยกดทันแต่รอบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะรอดแน่นอนคนดูน่าจะไม่ไหวอัปเกรดเพิ่มมี3ตัวเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ไม่น่าจะไหวแล้วคนดูฮะแต่ว่าเลือด 25,000 นะคนดูใช้ได้อยู่นะครับผมคนดูแต่มันเท่มันเท่นะครับผมฮะแต่ว่าไม่โหดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเรายังไม่ลองตัวนี้เลยคนดูฮะตัวใหญ่ที่เราลืมคลิปรีวิวจากคลิปที่แล้วนะครับผมคนดูอุ้ยก็ตีรัวอยู่นะตีแรงอยู่นะคนดู แรงอยู่ อ้าวเพเฉย12 wave เอง12 wave เองว่าแต่เองไม่ลงเหรอเมื่อกี้แต่ว่าที่ฉันเพเมื่อกี้ก็เพราะว่าไม่มีอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมหัวมาขยับได้เดี๋ยวก่อนหันมามองเราเฮ้ยโคตรหล่อนมันทำยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าใช้กล้องเหรอ ใช้กล้องเว็บแคมเหรอมาน้องชายเราไปลงกัน2คนดีกว่างั้นนะมาเราจะไปรีวิวตัวละครวันนี้ก็ขอเบากันละกันคนดูฮะขอไม่ลง hard ละกันลงแค่normal กันละกันเนาะกลับมารีวิว 2-3 ตัวคนดูฮะ Dancing แล้วก็ ตัวใหม่นะครับที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็ตัวเก่าที่เราเพิ่งเติมมาเมื่อกี้ที่แล้วนะครับผมก็ดูประมาณนั้นเลยเรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะเอาเป็น medium ไหมไม่มี normal หรอมีแต่ medium หรอ โอเคเอา medium แล้วกันนะครับผมเอาสัก30 wave นะจะได้ไม่นานมากเนาะจากที่เอาคอมเมนต์ดูก็คือบอกมีน้องแล้วบอกว่าพี่ครับตัวโยนระดับ epic นี่มันก็ดีเหมือนกันนะครับผมฮะก็เอามาสามารถเล่นได้ด้วยเพราะว่ามันก็เป็น meta เนาะเพราะมันตัวใหม่นะครับผมถ้าตัวใหม่มากากคนก็ไม่น่าจะสุ่มเติมเลยนะครับผมโอเคตั้งนักวิทย์เพิ่มปั๊มเงินก่อนก็แล้วกันนักวิทย์นี่คือฟาร์มเงินดีสุดเลยไหมตอนนี้อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับผมแต่ว่ายังไงก็ได้ตัวคนดูมาเถอะตอนนี้ก็ขอระยาวแล้วกันนะครับผมยังไงน้องชายแบกด้วยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนคอโอ้โหคอเคล็ดไหมน้องชายพี่โอ้ยหน้าขยับด้วยถึงคอเป็นไรน้อง <laughs> ถึงคอเป็นไร น้องไม่ไหวหรือเปล่าเนี่ยนอนไหมน้องนอนพักก่อนไหม dancing แล้วก็คือชีวจัดคนดูฮะดูดิเตะนะครับผม เตะกูเต้นแต่กูเตะเขาเรียกว่า step dance ครับผมว่า step ขาไฟเตะนะครับผมแม่เท่เหลือเกินเท่บาดตาบาดใจแต่ damage เมื่อกี้ที่เรา up ตันก็ 5,000 ไหมที่เราก่อนที่จะจบ รอบที่แล้วนะครับก็คือ up ตันคือ 5,000 แล้วก็ตีไวอยู่นะครับผมตกลงตัวใหม่นี่มันต้องตั้งตรงไหนอะคนดูฮะต้องตรงนี้ไหมหรือว่ามันสามารถตั้งที่ข้างหน้าได้เลยหรือว่าเอาไปกันฐานนะครับผมโคตรกระชากอารมณ์คนฝั่งนู้นก็ตีกันจริงจังเหลือเกินคนว่าส่วนตัวนี้มาเต้นอยู่ตัวเดียวนะครับผมแม่โคตรกระชากอารมณ์กระชากอารมณ์สุดไปเลยถ้าเราตั้งตัวนี้ก็พอจะได้อยู่นะครับผมคนดูฮะจะได้ว่าเห็น skill เห็นตัวละครด้วยนะครับผมโอเคงับเลยละกันขั้นต่อไป 2,000 ไม่ก็ขอเก็บเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เอาเงินมาตัวนี้ต่อจะได้แบบหลายปืนนะครับผมคนดูเมื่อกี้คือมันมี3ตัวแล้วใช่ไหมคนดูแต่ตอนนี้ไม่น่าจะไหว ไม่น่าจะไหวนะครับผมคนดูมาเล่มาเล่โดนโหมหน้าประตูบอก <laughs> ไม่ไหวพังอย่างรวดเร็วตอนนี้คืออัพไป2ปืนแล้วคนดูว่า damage เพิ่มขึ้นน้องชายอย่ามาทำหน้าเกตรงนี้เองถอยออกไปพี่กำลังดูนี่อยู่น้องชายขั้นต่อมาก็คือ600คุณดูไม่สามารถขายได้ด้วยนะคนดูฮะไม่สามารถขายได้ด้วยนะครับผมอัพเพิ่มเลยต่ออีกขั้นคือ 1,500 นี่คืออันนี้เราดูไปแล้วนะครับผมฮะก็เป็นปืนเวอร์ชันที่ว่า3คนนะครับผม3คนเลยก็คืออย่าเดินมาน้องชายพี่กำลังส่องตัวละครอยู่มายืนทำหน้าเกย์อีกแล้วอัพขั้นต่อมา 1,500 เลือดเพิ่มเป็น 50,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นป้อมปราการไททันน้องอย่าน้องยืนติดอ้วคนดูเฮ้ยนี่เจ๋งนี่เจ๋งจริงนี่ชอบจริงคนดูฮะเอาน้องเป็นอะไรดูดิคนดูว่าป้อมปราการไททันที่ไร้พ่ายนะครับผมไม่ อย่ามาทำ <laughs> หน้าตาอย่างนั้นใส่พี่น้องชายพี่กำลัง <laughs> ขอที่เธอมาขอที่อัพต่อละกันคนดูฮะ 3,000 ว้าวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือปืนเลียวกันครับผมปืนเลเซอร์ที่แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมบวกกับเลือดตอนนี้ก็คือ 100,000 กันเลยทีเดียวครับผมคนดูฮะชิวเลยป้อมปราการไร้พ่ายของจริงขออนุญาตเกาะป้อมก่อน <laughs> เกาะป้อมไว้น้องชายสวยน้องเกาะป้อมดูไว้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเยอะป้อมแตกป้อมแตกป้อมกูแตกป้อมกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหบอสมาไม่รอดก็โดนป้อมระบัง ป้อมพัง <laughs> ป้อมพังไอ้น้อง damage ตัวนี้ไม่เยอะแต่ตีรัวมากๆคนดูฮะมันโยนเขาเรียกว่าไก่งวงไหมคนดูปุ๊บ ไม่ใช่โยนสิยิงไหมคนดูยิ่ง up ระยะยิ่งเพิ่มแต่ว่ามันลด damage ลงมานะผมแต่ว่าก็ตีไวขึ้นกว่าเดิมเนาะก็ดีตอนนี้ขอเก็บเงินยาวๆก่อนละกันคนดูฮะเงินไม่พอนะครับผม ก็โอเคนะคุณดูถ้าเกิดลงเกมเหรียญคิดว่าจะพอสบายอยู่สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมหากยื้อยันท้ายเกมก็คือมันแทบไม่ได้เข้าเลยนะคุณดูดูดิแทบไม่ได้เข้าถึงเราเลยแต่ผมว่าน่าจะไอตัวที่มันโยกตรงนั้นมากกว่านะที่มันกำลังยิงคุณดูดิโยกมันกว่าเพื่อนเลยนะ 6,000 แล้วน้องชาย 6,000 แล้ว up เลยละกันคนดูอยากเห็นแล้วเป็นยังไงแล้วนะครับผมโอเคเวทโอ้ my god ปืนใหญ่ไซโคนอัสตองนีโอเจ็ตอัมสตองโคตรใหญ่เลยคนดูเลือด 250,000นะครับผมและปืนใหญ่มากน้องชายมาดูด้วยเร็วน้องขึ้นมาน้องพี่เองคุมปืนข้างๆแล้วกันเป็นเด็กข้างไข่นะอันนี้เด็กข้างไข่นะโอ้โหโคตรโคตรเท่ที่ชอบจัดเลยตัวนี้ตัน damage 1,800 แล้วก็ระยะ32แล้วก็ตีทุก 0.2 วิก็รัวนะครับผมง่ายคือรัวดูดิ สับมือถี่มากนะครับผมแทบไม่ได้เกิดนะครับคนดูดูก่อนไม่แทบจะไม่ถึงปืนเราอะปืนเราแทบไม่ได้ใช้งานนะคนดูชิวเกิน
แช่งแช่งให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถแช่งแช่ง
ไม่น้องชายจะไปทำตัวไร้สาระเราต้องไปดูพวกของเราตรงนี้ก่อนมาดู unit ของเราอย่าทำตัวไร้สาระตรงนั้นมานี่เอาล่ะคนดูฮะ wave สุดท้ายนะครับผมชนะแล้วโอ้โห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 ไหลเป็นน้ำไหลเป็นขี้มึงจะตีมันเนี่ยอุ้ยระเบิดด้วยเหรอมันยิงปืนระเบิดด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะนี่โอเคเรียบร้อยครับผมถือว่าใช้ได้นะครับผมตัวนี้ก็ น่าเล่นนะครับผมมาเป็นตัวที่น่าจะมาแทนคูลเลอร์7ดาวขอได้เลยนะครับผมโว้ย FC น้องชาย FC อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนนะมีคนแอบดูก็ดูเงียบดูอะไรเนี่ยฮะน้องแอบดูอะไรไหนตัวเทพขอถ่ายตัวเทพเด็กก่อนละกันไหนตัวเทพเองผมมีแต่นี่พี่ไหนน้องชายโอ้โหเก็บไว้เถอะน้องตัวเนี้ยเก็บไว้เถอะนะ น้องชายพี่ให้เลยพี่แถมเลยน้องอ่ะเองเอาไปเลยไม่ต้องให้พี่แล้วพี่ให้เลยเอาไปเลยน้องชายตัว legendary จริงเหรอพี่แน่นอนพี่สงสารเองพี่เองก็เอาไปเล่นนะอย่าไปให้ใครนะตัวเนี้ยโคตรแพงนะอย่าไปให้ใครนะมันแพง มันขายเป็นตัวละ300เลยตัวเนี้ย <laughs> หลอกเด็กเอาไปขายจริงให้โดนด่าครับพี่ได้เลยน้องชายอุ้ยนี่มันเสื้อของเราเสื้อสุดเทพนี่นาซื้อเสื้อสุดเทพไอเบอร์แบบนี้ก็เอาไปเลยตัวใหม่ฟรีๆไปก่อนละกันนะพี่ให้2ตัวเลยน้องชายเอาไปเลยน้องฟรีๆเอาว่ะเอาไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ดูฮะบ๊ายบายครับผมอยากแนะนำหรือว่าอยากให้ตัวเด็กก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผมบ๊ายบายไปละเบคอนมันเยอะจังว่ะบ๊ายบายครับผม